ไวน์จืดนี่หนักหัวเหมือนกันนะ
สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยู่ที่ร้านอาหาร ของคนกรีกนะคะ คนไซปรัสค่ะ วันนี้แม่บ้านไซปรัสจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารประจำชาติของคนไซปรัส เขาเรียกเมเซนะคะ เมเซชุดนี้มีทั้งหมด 20 อย่างที่เขาจะเอามาเสิร์ฟเราค่ะ ก็คือราคาจะอยู่ที่ 19.50 ยูโร หรือประมาณ 720 บาทบ้านเรานั่นเองค่ะ ราคานี้ต่อ1คนนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยากให้เพื่อนๆอ่านเมนูไปพร้อมๆกันนะคะ ดูอาหารเยอะมากเลย น่าทานทุกอย่างค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านเขาตกแต่งสวยงามมากค่ะ วันนี้วันเกิดเพื่อนค่ะ พอดีมีน้องเขาเอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์เพื่อน แม่บ้านไซปรัสขอยืมดอกไม้มาถ่ายภาพก่อนนะคะ ดอกไม้ช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ มุมตรงนี้เป็นมุมแช่ไวน์ค่ะ โอ้อยากจะกรึบแล้วนะ เพื่อนๆท่านไหนอยากกรึบยกมือขึ้นค่ะ วันเกิดทั้งทีต้องมีการชนแก้วค่ะ เชิญเพื่อนๆมาชนแก้วด้วยกันนะคะ เชียร์สค่ะ อาหารเริ่มมาแล้วนะคะ ค่ะมีขนมปังแล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสต่างๆนะคะ ที่ใช้จิ้มค่ะ
Everyone smile.
อาหารในปิ่นโตนี้นะคะเป็นฝีมือของป้าแหม่มค่ะน่าทานมากเลยนะคะ อาหารมาเป็นระยะระยะนะคะค่ะมาทีไรต้องเคลียร์โต๊ะกันทุกทีเลยค่ะ อาหารเยอะมากเลยนะคะค่ะตอนนี้กำลังเคลียร์โต๊ะเพื่อจะเอาอาหารแทรกเข้าไปนะคะ นี่คือเมเซอาหารของคนไซปรัสนะคะก็คือเพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวไซปรัสนะคะต้องลองทานอาหารชุดนี้ จานนี้เป็นมะเขืออบชีสค่ะน่าทานมากเลยนะคะ จานนี้เป็นมันฝรั่งอบค่ะน่ากินมากเลยค่ะ
Take like this. Take like this. Okay, this one take like 1 minute. I will put this one together. Sorry. I will put this one there. Glasses. Oh, yes.
จานนี้เป็นจานสุดท้ายเป็นเนื้อแกะย่างเนื้อหมูย่างค่ะ
Thank you.
This you don't need anymore.
Oh, I not finished yet.
ทานอาหารอิ่มมากจนรู้สึกง่วงเลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านไซปรัสขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะค่ะโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ